เมื่อคราวที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตามเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนประเทศต่างๆตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เป็นต้นมาทรงเอาพระราชหฤทัยใส่การแต่งพระองค์เพื่อให้เหมาะสมแก่โอกาสในฐานะสมเด็จพระบรมราชินีนาถของไทยและทรงเป็นผู้แทนของหญิงไทยทั้งชาติ พระราชนิพนธ์ความทรงจำในการตามเสด็จต่างประเทศทางราชการมีความหนึ่งซึ่งเป็นพระราชดำริเบื้องต้นว่า แต่ไหนแต่ไรมาคนไทยเรามักชอบแต่งกายกันตามสบายให้เหมาะแก่ความสะดวกความประหยัดและอากาศของเมืองเราเท่านั้นฉะนั้นเครื่องแบบประจำชาติของเราจึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ หลังจากทรงสอบค้นอย่างถี่ถ้วนมีพระราชวินิจฉัยว่าข้าพเจ้าก็ตกลงใจจะใช้เครื่องแต่งกายทั้งแบบไทยและสากลซึ่งทั่วโลกนิยมในการตามเสด็จครั้งใหญ่นี้เห็นจะเข้าทีที่สุด กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย